อุ้ย อุ้ย ไหลหลุดเปล่า โอเคอันนี้ชื่อ
ภีมครับ
ภีมอยู่แถวๆนี้นะ
ครับแถวนี้
อยู่ไม่ไกล อันนี้ซ้อมประจำอยู่แล้วนี่ขับรถมาไกลมากมาจากไหน
จากปากพนังครับผม
ชื่ออะไร
ชื่อแทนครับ
กี่กิโลอ่ะ
ประมาณ40ครับผม
40 โลคือปกติเราขับจากนี่ปากพนังนี่ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเขามาถึงเนี่ยเขาต่อยเสร็จแล้วเขาต้องขับกลับ อีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะโอ้ยเพื่อมา3 นาทีอ่ะ อุ้ย เน่เน่เน่ อุ้ย โอ้ย เป็นไรเป็นไร เป็นไรพี่ อย่าฝืนนะถ้าเคล็ดอะไรบอก อุ้ย เอา ไหลหลุดเปล่า เอาไปเอาน้ำมันมวยหน่อย เจ็บเจ็บเจ็บ
เขามายังไม่มาที่อะไร
โอ้ยโอเคโอเค